ปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งพบว่าล้วนเกิดขึ้นในพื้นที่เสี่ยงอันตรายอันได้แก่สะพานลอยทางเดินเท้าสวนสาธารณะตรอกซอยพื้นที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอซึ่งถือได้ว่าเป็นความไม่ปลอดภัยในยามวิกาลลดทอนศักยภาพในการใช้ชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก
มันอันตรายมากเลยค่ะเวลาแบบยิ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ในซอยลึกข้างในแล้วเราต้องมันถ้าพอดึกแล้วมันไม่มีรถแล้วอะค่ะบางทีต้องเดินเข้าไปแล้วรู้สึกมันอันตรายทั้งแบบเรื่องทรัพย์สินแล้วก็เรื่องตัวเราด้วยเพราะเห็นแบบตามข่าวเนาะมันแบบมันน่ากลัวเหมือนกันน่ะ
ก็แบบว่าพอเราวิ่งเราไม่รู้ไงครับว่ามีสัตว์ร้ายอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีโจรมีมิจฉาชีพอะไรหรือเปล่าครับที่หลบอยู่
ก็สำหรับหนูคือมันอันตรายมากเพราะว่าอย่างบ้านหนูอะค่ะเวลาเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะแบบไฟมันไม่ค่อยมีแล้วแบบมันจะมีพวกกลุ่มวัยรุ่นอยู่แล้วก็เป็นอันตรายตรงที่แบบถ้าเขามาทำอะไรเราก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้
ปัญหาดังกล่าวพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีความมุ่งมั่นพัฒนาปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้ทุกพื้นที่มีความปลอดภัยกับโครงการกรุงเทพเมืองสว่างภายใต้นโยบาย Now ทำจริงเห็นผลจริงโดยมุ่งเน้นขจัดความมืดเพิ่มความสว่างไสวเพื่อยกระดับความปลอดภัยและเพิ่มความเชื่อมั่นในการดำเนินชีวิตให้แก่ประชาชน โครงการกรุงเทพเมืองสว่างมีแผนเร่งดำเนินการเพื่อพัฒนาใน 3 ด้าน ได้แก่ 1. เมืองสว่างสวนปลอดภัย เน้นปรับปรุงพื้นที่สวนสาธารณะ สวนหย่อม ให้มีไฟฟ้าส่องสว่างอย่างทั่วถึง 2. เมืองสว่างสะพานปลอดภัย เร่งติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างบนสะพานลอยทางขึ้นลงให้เพียงพอ และมีการสำรวจติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV เพิ่มเติมเพื่อช่วยในการดูแลความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น 3. เมืองสว่างทางสะดวกเป็นการปรับปรุงทางเดิน ตรอก ซอย และทางเดินริมคลองติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างในระยะห่างที่เหมาะสมอีกทั้งในแนวทางสัญจรจะต้องไม่มีพื้นที่รกร้างพื้นที่ว่างเปล่าที่เสี่ยงต่อปัญหาอาชญากรรม
มันดีเลยค่ะมันดีสำหรับผู้หญิงมันคือถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะถึงแม้แบบเดินคนเดียวเนาะแต่ว่าถ้าไฟมันสว่างอะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบสบายสบายใจมากขึ้นรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ดีเลยครับ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าไปติดในที่เปลี่ยวเนี่ยมันจะลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้แน่นอน อย่างน้อยก็เป็นการป้องกันไว้ดีกว่าไปแก้ปัญหาทีหลังครับ
ก็ขอบคุณนะคะ ทำให้กรุงเทพมีไฟสว่างมากขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้โครงการนี้สำเร็จนะคะ
ความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตของประชาชนคือสิ่งสำคัญกรุงเทพมหานครมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ทุกพื้นที่ไร้ความอันตรายเพื่อประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดเปลี่ยนแปลงกรุงเทพให้ดีขึ้นและยั่งยืนตามแนวคิด Now ทำจริงเห็นผลจริง